4 3 2ค่ะอิงครับวันนี้มีโอกาสมาร่วมงานสัก
ค่ะ ค่ะ วันนี้มาร่วมงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 28 ค่ะ ก็มากับในฐานะพรีเซนเตอร์มาม่าโอเคค่ะ
อ่าฮะเป็นไงบ้างคะกับในฐานะพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้เอง
รู้สึกแบบดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าทานมาม่าโอเค เรื่อยๆอยู่แล้วมาตั้งนานมากแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่าพอครั้งนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เองอ่ะก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราแบบเคยทานอยู่แล้วแล้วก็ชอบอยู่แล้วค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าสองรสชาติใหม่ยังไงฮะ
สองรสชาติใหม่เลยค่ะ ก็มีทั้งทาโกยากิค่ะ แล้วก็มีพะแนงเนื้อค่ะ ใช่ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นผ่านๆกันมาค่ะ ก็เป็นรสชาติที่อิงชอบมากอย่างทาโกยากิคือเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าใครจะไปคิดว่าแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะเป็นรสทาโกยากิได้
อ่าฮะเรียกว่าเหมือนญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่ แล้วคือแบบทำแบบเหมือนกินทาโกยากิเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติแบบหอมมากเลยค่ะ แล้วก็พะแนงเนื้อก็เป็นอีกรสชาติที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าอิงว่าแบบแต่หลายคนเคยกินพะแนงอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างพะแนงเนื้อของมาม่าโอเคอ่ะคือมันมีความแบบครบเครื่องเทศทุกอย่างแบบอร่อยมาก คือจริงๆอ่ะทานบ่อยมากรวมถึงแบบว่าคนที่บ้านรวมถึงแบบว่าตอนนี้คือเผื่อแผ่ไปถึงนักดนตรีหมดแล้วค่ะ ก็คือชอบกันหมดค่ะ
อ่าฮะเรียกว่ามาในงานนี้พิเศษสุดๆซื้อหนึ่งหีบได้เสื้อ
ใช่ซื้อหนึ่งหีบได้เสื้อ อิงเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่เสื้อที่อิงวาดเลยค่ะ เสื้อชื่อว่าหมูแดงโอเคค่ะ ก็เป็นคีย์บอร์ดหมูแดงที่อิงเองเนี่ยวาดเองค่ะ แล้วก็มี3สีค่ะ สีชมพูสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ ก็ใครที่แบบสนใจอยากได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าโอเคค่ะ <laughs> ใครที่สนใจแบบอยากได้อยู่แล้วเงี้ยค่ะ ก็มาที่งานนี้ค่ะ ก็สามารถซื้อมาม่า1หีบนะคะ ก็ได้รับเสื้อไปเลยฟรีๆเลยค่ะ
อ่าฮะเรียกว่าทั่วกรุงก็ยังเห็นหน้าคุณอยู่
<laughs> ตอนนี้จะบอกว่าเพื่อนๆอ่ะบอกไม่ต้องเผื่อคิดถึงกันแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเห็นทุกวันเลยแบบขึ้นทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อนๆก็บอกว่าขึ้นรถไฟฟ้าก็เจอไปนู่นก็เจออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบว่าเราอยู่ทักทายเพื่อนๆส่งเพื่อนไปทำงานทุกวันค่ะ
เพราะว่ารถไฟฟ้ามาทั้งรูปมาทั้งเสียง
ใช่รถไฟฟ้ามาทั้งรูปทั้งเสียงเลยค่ะ ก็จะบอกว่าเป็นอะไรที่กดดันเหมือนกัน เพราะว่าหนูเองก็ฟังเสียงพี่รัฐเกล้ามาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็แบบแอบแบบกังวลว่าเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดีทางรถไฟฟ้าค่ะเขาก็มาพี่ๆเขาก็มานั่งคุมเองเลย แล้วก็เอาที่แบบว่าฟังรู้เรื่องที่สุด ฟังโอเคที่สุดค่ะ แล้วก็จะมีแค่2เดือนเท่านั้นอีก2เดือนเท่านั้นค่ะ
การ
ที่เป็นขบวนของหนูก็ใครที่สนใจอยากไปลองขึ้นสักครั้งอะไรเงี้ยก็ลองไปได้ค่ะ มี2ขบวนค่ะ
การลงเสียงในการทำอะไรแบบเนี้ยค่ะมันเป็นยังไงมันแตกต่างจากการร้องเพลงไงบ้างครับพี่
แตกต่างมากค่ะคือวันที่อัดเสียงลงเสียงรถไฟฟ้าค่ะ
อืม
ปึกเท่านี้เลยอะค่ะ ปึกใหญ่มาก
อืม
แล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอิงว่ามันต้องดูเป็น formal มากๆ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือทางมาม่าเนี่ยเขาอยากให้เราเป็นตัวของตัวเองด้วย ไม่อยากให้เราดูแบบว่าแบบ ทางการนิ่งเกินไปอาจจะมีแบบว่าหยอดมุกเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยแบบว่าถึงพร้อมพงอยากลงพร้อมเธออะไรเงี้ยแบบมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบใส่มุกใส่อะไรเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันดูแบบว่าสนุกสนานสมกับเป็นมาม่าโอเคค่ะ
อ่าอืม การทำงานครั้งนี้คือมันน้อยคนนะคะที่จะได้ลงเสียงแบบนี้เพราะมันน่าจะมีแค่2คนในประเทศนี่แหละที่เป็นแบบศิลปินเอางี้ก่อนเลย
ใช่ จริงเหรอ โอเค
นะ
คืออันเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หนูดีใจค่ะจะบอกว่าหนูอาจจะเก็บไว้โม้ยันแก่ได้ว่าแบบว่า
เออ
ครั้งหนึ่งเคยมีเสียงหนู3เดือนสำหรับ
เออ
อืม
ขบวนรถไฟฟ้ามาม่าโอเคเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบว่าดีใจแล้วก็เมื่อกี้มีมาม่าโอเคทำเป็นโมเดลรถไฟฟ้ารูปหนูมาให้ด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจเหมือนเป็นความทรงจำหนึ่งที่เราได้รับค่ะ
อืม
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 ก็อยากให้อิงฝากมาม่าโอเคแล้วก็มาร่วมงานในบูธในครั้งนี้หน่อย
มีถึงที่ 30ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะใครที่สนใจนะคะสหกรุ๊ปแฟร์นะคะมีถึงวันที่30เดือนนี้เดือนอะไรนะคะ
มิถุนา
<laughs> มิถุนาไปมีถึงวันที่30มิถุนายนนี้นะคะก็อย่าลืมมากันได้นะคะที่ไบเทคบางนานะคะก็มีของเยอะแยะมากมายเลยค่ะอิงยังไม่ได้เดินเลยแต่ว่าเท่าที่มองเนี่ยคือมีเยอะมากๆจริงๆแล้วก็อย่างมาม่าโอเคของเราเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าใครที่สนใจแบบชอบกินมาม่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือมาเหอะค่ะรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ
ขอเพิ่มเติมจากการลงเสียง
ค่ะ
BTS มัน feedback มันเป็นยังไงบ้างคะพี่อิงสำหรับเราเอง
feedback เหรอคะ feedback จะบอกว่าถ้าแฟนๆคลับเราเองอ่ะก็คือ
อืม
รีบไปขึ้นกันใหญ่เลยคือรู้สึกว่าแบบเขาตื่นเต้นกันมากๆเพราะว่าปกติแฟนๆเราก็คือใช้
เออ
BTS อยู่แล้วทุกวันแต่ว่า
อืม
เขาก็เหมือนจะเฝ้ารอว่าแบบวันนี้จะได้ขึ้นขบวนอิงไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้าในแบบว่าโซเชียลทั่วไปเลยเนี่ยก็จะมีคนที่อาจจะเข้าใจผิดบ้างว่าเสียงเราเนี่ยมาแทนเสียงพี่รัฐเกล้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็แอบเห็นเหมือนกันแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่อิงเชื่อว่าทุกคนรักเสียงพี่รัฐเกล้าตัวอิงเองก็รักมากๆเพราะว่าเราเองโตมากับเสียงพี่รัฐเกล้าเลยแล้วก็แต่ว่าก็จะมีคนที่ไปคอมเมนต์เหมือนแบบแก้ให้ว่าแบบอ๋อเขาเป็นแค่ขบวนของมาม่าโอเคนะอะไรเงี้ยแล้วก็มีแค่2ขบวนจากแบบ60-70ขบวนเลยอะไรเงี้ยค่ะคือมันยากมากๆที่จะได้ขึ้นอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่าวันนั้นคุณต้องแบบว่า
เออ อืม
Limited เหรอ
เออ
แจ็คพอตจริงๆถึงจะได้ขึ้นแล้วได้ฟังเสียงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ใครที่
อืม
คิดว่าอิงมาแทนก็ไม่ได้แทนนะคะรักพี่รัฐเกล้าเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็รักพี่รัฐเกล้าเหมือนกัน
เออ
แสดงว่า FC
ค่ะ
อืม
นี่เขาต้องตั้งตารอเรามากเลยนะวันหนึ่งไม่รู้เขารอนานแค่ไหนกว่าจะเจอขบวนอิงนะ
เออใช่
ใช่คือเหมือนจริงๆบางคนอ่ะก็คือไปรอแบบว่าวันนี้ขบวนจะมาตอนไหนเลยจนแบบว่าไม่รอแล้วขึ้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อืม เออ โชว์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสดๆสักสถานีที่แบบน่ารัก
ลงเสียงซะหน่อย
อ่ะ
น่ารัก
ได้ค่ะสถานีต่อไปสยาม next station สยามอะไรประมาณนี้
อ่า
มันก็จะมีความเป็นเราอยู่แต่ว่าก็อาจจะแบบว่าดูเดือดด่าๆตามเรานั่นแหละค่ะ
ถ้าสมมุติว่าแฟนๆเรียกร้องบอกว่า3 เดือนมันคงไม่พอให้ยืดเวลาออกอีกได้ไหม
ต้องบอกมาม่าโอเค
ต้องบอกมาม่าโอเคเลยค่ะว่าขออีกขออีกอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
แล้วล่ะ
ช่วงนี้งานคอนเสิร์ตเห็นว่า
ค่ะ
อยู่ในการเตรียมตัวถูกไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ ตอนแรกหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่เครียด เพราะหนูรู้สึกว่าแบบเป็นคอนเสิร์ตที่ชิลๆสบายๆ
อืม
คนดูประมาณแบบพันนิดๆต่อรอบมี 5 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราตื่นเต้นเราได้ทำ show director เองอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนเนี้ยกำลังจะถึงวันอีก1อาทิตย์
เครียดละ
อ่าฮะ
เออ
เครียดแล้วค่ะ
เออ
ความเครียดมันเข้ามาแล้ว ก็คือเหมือนเรารู้สึกว่าเราก็กดดันตัวเองด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนที่มาเขาได้รับความที่ดีที่สุดกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบอาจจะมี moment กดดันตัวเอง แต่เชื่อว่ามันจะออกมาดีแน่ๆค่ะ เพราะว่าอิงตั้งใจมากๆ
มันกดดันเออ
ทำไมซอยถึง 5 วันเลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าความลับก็คือ <laughs> ตอนแรกค่ายอยากให้จัดใหญ่กว่านั้น
อ่า
ค่ายบอกว่าแบบทำไมไม่จัดใหญ่ๆไปเลยอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่ารอบนึงจะได้เหนื่อยน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่อิงอะรู้สึกว่าอิงไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตที่ดูอบอุ่น แล้วก็ดูเป็นแบบว่าเราสื่อสารกับคนดูมากๆอะไรเงี้ย
อืม
คืออิงไปดูพี่ๆมาหลายวงแหละ แล้วเวลาเราได้ดูในโรงละครอะ feel มันเป็นอีก feel นึง
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราอยากทำครั้งหนึ่งในชีวิตศิลปินอะไรเงี้ย เราอยากลองทำดู แต่ว่าพี่ๆก็บอกว่าแต่รอบละพันนิดๆอะมันน้อยนะอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่าด้วยผู้จัดเองเขาก็ต้องการกำไรกลับไปด้วย อันนี้พูดตรงๆนะคะ ก็เลยบอกพี่ๆว่าอ่ะงั้นอย่างนั้นหนูเล่นให้5รอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนเนี้ยเครียดแล้ว
<laughs> อื
รอบที่ 5รอบที่5อาจจะเห็นหนูแบบ
ม เออ
อย่างงี้แล้ว
เสียงมันต้องมีเคล็ดลับการ warm ยังไงบ้าง หรือว่ารักษายังไงบ้างเล่น5 รอบอิงไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
ใช่จริงๆทุกวันนี้อะค่ะ ก็เลยแบบว่ามีการดูแลเสียงกว่าปกติค่ะ อย่างแบบเวลาซ้อมอย่างเงี้ยเราก็จะรู้วิธี
อืม
save เสียงยั้งเสียงว่าแบบอ๋อเพลงนี้เราร้องประมาณนี้ได้ เพลงนี้เราร้องใส่เลยอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบว่าทั้งโชว์เรายืดได้นานขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงวันอื่นๆกลับมาซ้อมเนี่ยเราก็มีเสียงเหลือพอที่จะร้องก็เหมือนแบบว่าทดลองแล้วอะไรเงี้ยค่ะพอได้
คือ5 วันติดกันเลยเหรอ
ติดกันเลย
โอ้ยสู้มากเลยนะ
ไว้ อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียค่ายกของออก
เออเห็นว่าช่วงนี้
อ๋อ
ค่ะ
งานหนักมากๆเลยร่างกายเราดูแลแล้วแล้วหัวใจเป็นยังไงบ้างเหรอจ๊ะ
หัวใจเหรอคะ
เออ
ตามเพลงค่ะพบรักค่ะ
เออช่วงนี้ก็ in love เลยเนาะ
พบบ้างไม่พบบ้างค่ะพบบ้าง
ตอนนี้คือ in love มากๆกับความรักถูกไหมคะ
In love ไหมก็จริงๆก็เรื่อยๆมานานแล้วค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นความรักที่ก็
อืม
healthy ค่ะ แล้วก็เป็นความรักที่อิงว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบการ support กันไปกันมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรที่โห in love มากๆอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนอะไรที่แบบเป็นกำลังใจดีๆให้กันค่ะ
ช่วงนี้ที่เรามาซ้อมคอนเสิร์ตบ่อยๆเขาแบบมีมาส่งเอาอาหารมาส่งนี้ไหมจ๊ะ
ไม่มี
<laughs> หมายถึงว่าเขา support แบบอยู่บ้านให้กำลังใจแชทอย่างนี้
จะเป็นแบบว่าให้กำลังใจมากกว่าใช่ค่ะมีอะไร
เออ เขาเป็นห่วงไหมร้องเพลง5 รอบ
ที่เราเครียด
เออ
เวลาเราเครียดเราก็แบบคุยได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ แต่ก็จะไม่ค่อยได้เจอค่ะ เพราะว่าซ้อมหนักมากค่ะ
อืมแล้วเราทดแทนความรักอย่างนี้ยังไงบ้างคะที่
ทดแทนยังไงอะคะอิงว่าแบบเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรทดแทนกลับไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราก็เหมือนรู้ว่าต่างคนทำอะไร แล้วก็แค่ support กันไปเรื่อยๆมากกว่าค่ะใช่
ตอนนี้คือเรามีแผนที่จะแบบ เอาเปิดตัวต่อหน้าสื่ออะไรอย่างงี้ไหมคะ
อยากเจอเหรอคะ
เออ
เออนี่ขอเจอคนแรก
อยากเจอเพราะว่าผมเป็นคนในแวดวงเดียวกันถูกไหมคะ
ไม่แบบเป็นแบบไม่ได้อยู่ในวงการค่ะใช่ก็คิดว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยยังไม่ได้คิดเลย
อืม
เห็นแบบว่าเห็นคนแซวไหม
ค่ะใช่
ในแบบโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
แซวตลอดแซวตลอดคือจะบอกว่า
อิงเออ
อย่างเพลงพบรักอ่ะกิมมิกแรกที่เปิดออกไปอ่ะก็เหมือนแบบว่าซบไหล่พระเอก MV แล้วก็แบบพิมพ์ว่าพบรัก
เออ
แต่ว่าแฟนๆก็แบบเหมือนแบบว่าไม่เชื่อหรอกรู้ว่ายังไงเราก็แบบเป็นแค่การแบบโปรโมทเพลงแล้วเขา
เออ
ก็เดาถูกด้วยว่าเราโปรโมทเพลง <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นอิงค์ วรันธรจริงๆก็คือไม่น่าจะลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
หลังๆมาก็จะเป็นเพลงแบบแนวรักอกหักไม่มีแล้วเนาะ
หนูโดนแซวเยอะมากเลยว่าแบบไม่คิดจะอกหักแล้วหรออะไรเงี้ย
เออ
ลองไปเปิด playlist อิงค์ วรันธรฟังดูนะคะนับเพลงอกหักมันเยอะมากค่ะมันพอมันเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหมายถึงว่าก็ฟังย้อนฟังอันเก่าแต่ว่าอันใหม่ก็ยังจะ in love อยู่ตลอดถูกไหมคะ
ไม่เดี๋ยวอกหักก็มีมา
เออ
มันก็สลับสลับกันไปใช่ค่ะ
เออรอก่อนนะรอก่อน
ค่ะ
เออ
แต่ตอนนี้แบบว่าไม่อกหักเนาะตอนนี้ happy เวอร์
happy ดีค่ะ happy ดีค่ะ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่
ะ
เสิร์ฟนิดนึงนะคะพี่
ะ
ก็นี้หน่อยนะจ๊ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะหัวใจนิดนึงค่ะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามนะ ครับ
ตรงกลางหน่อย ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
ขอเวิร์กพอยต์หน่อยครับเสื้อสวยมาก